เป็นไงกระดูกมันลุก
เออเหมือนกับนี้ ถูกฟาร์มหมด
เขาอยู่บ้านเองอยู่โคราชน้องอะไรก็ได้ นั่นแหละเขาอยู่บ้านเอง ไม่มี ไม่มีอย่างเพศ เขายังไม่ทำแยกเพศ นอกเนื้อตัวกระโต สุดยอดเลยครับใหญ่ครับ ครับ ไม่มีอะไร ถ่ายเลยลูกถ่ายเลย
ร้อยมันร้อยเจ็ดสิบ เนาะ
หนาดีครับ
น่าจะมีร้อยเจ็ดเดี๋ยวผมรบกวนใช้รูปให้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ถ่ายรูปนะ
หนาดี
หนาหนาตึกเลย
เออ ข้อขา
ยอด อันนี้ไม่ใช่ลูกมันหรอก
ข้อขา เยี่ยมตัว
ว่าไงก็ซีไว้
ผมว่า น่าจะหนากว่า
ซีไว้ว่าไง
ช่วงช่วงไหล่ช่วงท้าย
มันมีราคาหมด
ฮะ ไม่แน่เหมือนกัน
นี่นั่นไม่ใช่ พอถึงล้าน
ไม่น่าถึง ครับ แต่ยังในงานในงานก็น่าจะถูกกว่าข้างนอก น่าจะมีโปรโมชั่น
ครับ
ใหญ่ใหญ่ คนหาง นี่ คนหาง อืม รับมีดดีครับรับกรรไกรดีครับเราตัดหญ้าได้ครับมีดค้ามีดหนามีดบางครับมีดทำครัวมีดครัวบาง รับมีดรับพ้ารับกรรไกรครับมีดเล็กมีดใหญ่ครับมีดเก่ามีดใหม่ครับรับง่ายครับส่งง่ายครับสะดวกสบายครับออกมาเป็นเรื่องเดียวเดินออกมาเป็นเดียวครับ
วัวเชื่องนิสัยดีครับวัว วัวยุคใหม่ต้องเป็นวัวที่นิสัยดี
ไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องซื้อนะครับ มีดมารับบัญชีครับบริการรับมีด
มีตัวมันทีละ ไลน์นี่ไหน ไลน์ไลน์ถ่ายรูปไอไลน์หน่อย
ช่วงหน้าอก
โอ้ย
ช่วงไหล่
ตาย ไอไลน์ไวแซดไอเนี่ยสิบทับศูนย์
น้ำเชื้อชุดละ สองพัน บาทครับพี่ สนใจดูผลงานได้ก่อนครับ ผลงานผมรวบรวมไว้ในแฟ้มให้แล้ว
สวัสดีพี่น้องชาววัวทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วาย แซด ของเรานะครับได้มาออกบูธที่งาน ห้วยแถลงนะครับมาเจอกันได้นะครับ มีน้ำเชื้อจำหน่ายนะครับ add ไลน์นะครับชุดละ สองพัน นะครับชุดหนึ่งสิบสองหลอดแถมสามหลอดนะครับราคาน่าซื้อมากๆครับราคาเกษตรกรเลยครับ เชิญมาชมตัวจริงได้นะครับที่บูธบูธ วาย แซด ครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของอาหารเสริมนะครับเราก็มีมาจำหน่ายให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับมีอยู่สามอย่างครับมีพีนิกครับมี ไวท์ทอดครับเสริมภูมิคุ้มกันยกระดับภูมิคุ้มกันของวัวครับ
เหนื่อยแล้วพี่
ครับเร่งการเจริญเติบโตเร่งระบบโครงสร้างความกล้ามเนื้อครับ นอกจากนี้นะครับเรามีน้ำเชื้อพร้อมจำหน่ายนะครับเป็น พ่อพันธุ์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับลูกค้าสามารถมาเลือกชมแล้วก็จับจองได้เลยนะครับ
แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับเกี่ยวกับน้ำเชื้อของเจ้าลายนะครับในราคา โดสละสามร้อยบาทนะครับถ้าเป็นชุดก็ชุดละ สองพัน บาทครับสิบสองแถมให้อีกสามหลอดกันไปเลยนะครับ
Is a bull that uh, does offer a little better teeth as we compare him to the bull in first.
ครับตัวนี้นะครับในเรื่องของหนังนะครับ ก็จะได้เปรียบกว่านะครับโคได้ที่หนึ่งนะครับ
But uh, when we ask him to, to walk, uh, he restricts a little bit in his back structure. I'd like to see more angulation to his back feet as he moves.
ครับแต่ในวันนี้นะครับตอนที่นะครับกรรมการให้เดินในสนามนะครับเทียบตัวที่หนึ่งนะครับตัวนี้ยังเสียเปรียบในเรื่องของการเดินนะครับความอิสระนะครับโดยเฉพาะข้อบริเวณขาหลังนะครับ
He, he's a bull that comes to us with a very impressive hump and hump placement, good breed characteristic.
ครับซึ่งตัวนี้นะครับท่านประทับใจนะครับลักษณะของตะโหนกนะครับและตำแหน่งของตะโหนกรวมถึงลักษณะนะครับของความเป็นบราห์มันเขาทำได้ดีมากนะครับ
He also comes to us with a very impressive top line and thickness.
ครับแล้วท่านก็ยังประทับใจในเรื่องนะครับแนวสันหลังโดยเฉพาะความหนานะครับของแนวหลังนะครับ
He's just not quite as deep bodied and uh, as much volume as the, will, the bull that wins the class today.
ครับแต่ในเรื่องของความลึกนะครับการบรรจุช่องกลางลำตัวนะครับก็ยังเสียเปรียบโคที่ได้ที่หนึ่งอยู่นะครับ
And then the two bulls that conclude the competition today, a really big one and a really small one, but they're not there because they're big or small. They're there simply because of structure um, and uh, a few other minor details that uh, they, they don't have the overall to compete with the two in front of them.
สำหรับอีกสองตัวที่เหลือนะก็จะมีตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับแต่ตำแหน่งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าตัวใหญ่หรือตัวเล็กแต่ว่าวันนี้นะครับท่านดูในเรื่องของความพร้อมนะครับโครงสร้างแล้วก็นะครับองค์ประกอบโดยรวมนะครับก็ยังสู้ในลำดับที่หนึ่งกับที่สองไม่ได้นะครับ ครับ
Thank you.
ครับก็กรรมการก็ตัดสินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ
ครับต่อไปครับจะเป็นการชิงหาตำแหน่ง class champion นะครับในประเภทโคบรามันพันธุ์แท้เพศผู้สีเทาครับ
ผมต้องผมประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ
ครับผม
สำหรับแชมป์และ ที่หนึ่งที่สองในแต่ละคลาสเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับเราต้องจัด สองแถวเลยนะครับจัดจัดสองแถวเลยนะครับที่หนึ่งและที่สองในคลาส แต่ละคลาสเลยนะฮะเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ
เข้าสู่สนามมาเป็นที่เรียบร้อยครับขณะนี้เรากำลังจะได้แชมป์ตัวแรกนะครับในประเภทโคบรามันพันธุ์แท้เพศผู้สีเทานะครับใครจะเป็น class champion นะครับอีกสักครู่ได้รู้กันครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังยังเดินผ่านไปผ่านมาหรือเพิ่งมาสู่สนาม งานห้วยแถลงในวันนี้ครับขอเรียนเชิญทุกท่านที่สนามกลางการประกวดแห่งนี้ครับเพราะว่าการประกวดแข่งขันนั้นกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นการในรุ่นในรอบนี้เป็นการชิงหาตำแหน่งแชมป์ในรุ่นลูกโค แล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้โคทั้ง
ไม่ได้เอามาเลย มีลูกค้าเลย ก็รวมมา
ครับตอนนี้นะครับโคที่ มีโอกาสนะครับที่จะเข้ามาชิง คาร์ฟแชมเปี้ยนนะครับก็เข้าสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยกรรมการกำลัง พิจารณานะครับว่าโคตัวใดจะคว้า แชมป์ ตัวแรกนะครับของงานห้วยแถลงในวันนี้ครับ
แต่ว่ามันก็ลบล้างความลึกไม่ได้
ตัวเดียว
เฮ้ยไปเต้นผมก็ได้
โอเคโอเคโอเค
ผมมีแต่เล็กๆนี่แหละเดียว
รีบเลยรีบเลยขอก่อนเลยจะไปต่อหลัง
บ่ายสองตรงนะครับบ่ายสองตรงเราจะปิดรับสมัคร ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยครับเพศ
ใครนะ
ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับ
ปาวานปาวาน
ต่างๆอย่างไม่เป็นไร
นี่ก็
ปะทะฝีมือขัดเกลาวิทยายุทธ กับพี่
โอ้นะครับโอ้มาริโอ มาริโอไปใส่แม่เขาซื้อมาพอดีเลย มาริโอ
ไม่รู้เลยโทรหามันว่า
ขายของขายของ
เขาจะรับตัวไหน เขาเขียนเฉยแล้ว
นี่นะครับ
หูมันกรีด หูมันกรีด
ยาวยาวครับเนาะ หูยาวกว่าตัวนี้
แสดงตัวนี้ป่ะ
จะมาริโอ อันนี้น่าจะเป็นลูกมันซุปเปอร์มาริโอ สวยอยู่กระบาลดี
ตามันมึงตามัน ไม่เป็นตาเนี่ยไหน
มันก็เป็นเนี่ย
มันก็ได้เห็นหน้ามัน
ไม่ติดแล้ว
<laughs>